อาตมาฝันดีฝันดี ฝันแล้วอยากเล่าให้ฟัง
เจ้าค่ะปู่
ฝันดีดีดีใจจนน้ำตาไหล ก็ว่าได้ ฝันเห็นหลวงปู่หงพรหมปัญโย
โอ้สาธุเจ้าค่ะ
เมื่อไม่กี่วันนี่เด้
เจ้าค่ะปู่
น่าจะประมาณ2 วันคืนหลังนี่แหละ
เจ้าค่ะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันที่13 ตุลาคม 2566เจ้าค่ะ
วันนี้วันที่13 ตุลาคม ฝันเห็นหลวงปู่หงพรหมปัญโย ฝันว่าจังไหนหูจักบ่
ไม่ <laughs> ไม่รู้เจ้าค่ะ
ฝันว่าอาตมามีงาช้าง อยู่คู่หนึ่ง
เจ้าค่ะ
งาช้างเนี่ยของแท้เนี่ย
เจ้าค่ะ
แต่ว่าเป็นปลายงาดิ เป็นปลายงา เข้าใจบ่
เจ้าค่ะ
ปลายงา ปลายงาความยาวประมาณซ้ำนี่แหละ
เจ้าค่ะปู่
คู่หนึ่งนะ
เจ้าค่ะ
มีอยู่คู่หนึ่งสวยงามมากเลย เหลืองงามงามนะ เหลืองสีน้ำผึ้งงาช้าง สวยงามมากเลย แล้วหลวงปู่หงพรหมปัญโยนี่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นี่ พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ หลวงปู่หงนี่สุดยอด อาตมายกนิ้วเลย
เจ้าค่ะ
พระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ พระโพธิสัตว์
เจ้าค่ะปู่
คาถาท่านก็สุดยอดวัตถุมงคลท่านก็สุดยอดเลย หลวงปู่หงพรหมปัญโย ฝันว่าอาตมานี่มีงาช้างตอนนั้น งาช้างอยู่ใน ถุงอังสะนี่แหละ
เจ้าค่ะ
อาตมาจกออกมา จับออกมาหนึ่งคู่ คือสองเหลี่ยมเนาะ
เจ้าค่ะปู่
งาช้าง สวยงามมากเลยเป็นปลายงาดิ ปลายงาช้าง
เจ้าค่ะ
ทีนี้ในขณะที่อาตมา <coughs> ก่อนที่อาตมาจะเอางาช้างออกมานะก่อนที่อาตมาจะยกงาช้างขึ้นมาหลวงปู่หงพรหมปัญโยท่านเดินมา ต่อหน้าอาตมาอาตมาก็เลย ประนมมือกราบไหว้ท่าน
เจ้าค่ะ
แล้วในความรู้สึกนะอาตมาอยากจะถวายท่าน
อ๋อ
งาช้างนี่นะ เข้าใจปะ งาช้างคู่หนึ่งนี่นะ
เจ้าค่ะ
อาตมาจับไว้อย่างที่อาตมาจับไว้แบบนี้ แล้วหลวงปู่หงในความรู้สึกอาตมาจะถวายหลวงปู่หง
เจ้าค่ะ
แต่ว่าท่านเอาไป เพิ่นเอาไปหนึ่งอันนะ
เจ้าค่ะ
คู่หนึ่งนะเหลืออยู่หนึ่งอันกับอาตมา
เจ้าค่ะ
งาช้างนะ หลวงปู่หงพรหมปัญโยท่านเอาไปหนึ่งอัน อาตมาได้ถวายงาช้างหลวงปู่หงพรหมปัญโยอาตมาดีใจมากเลยในความฝัน
เจ้าค่ะ
ฝันประมาณ2 มือขึ้นหลังนี่แหละ
เจ้าค่ะปู่
ดีใจมากเลยความฝัน แล้วอาตมาจะเล่าความฝันให้ฟัง ผู้ใดชอบฝัน หรือว่าผู้ใดไม่ค่อยฝัน หรือว่าผู้ใดฝันบ่อย หรือว่าผู้ใดฝัน เห็นเงาของ อนาคต หรือว่าผู้ใดฝันเห็นเงาของอดีตก็มีนะ บางคนเป็นผู้หญิงฝันว่าตัวเองเป็นผู้ชายก็มีนะครับ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
บางคนเป็นผู้ชายฝันว่าตัวเองเป็นผู้หญิงก็มี เข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
บางคนฝันเห็น เงาอนาคตก็มี ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อย่างเช่นคลื่นสึนามินี่มีคนฝันนะ
เจ้าค่ะ
ที่คลื่นสึนามิมานะ ฝันว่าทะเลนี่ป่วนปันเลยคลื่นทะเลมาอย่างแห้งเลยแต่บ่คิดบ่ฝันว่าสิแม่นอีหลี มันก็เป็นอีหลีนะ
เจ้าค่ะปู่
อาตมาได้ยินประมาณ2คนแล้วมาบอกสู่ฟังที่ฝันแบบนี้นะ
เจ้าค่ะ
รู้เลยแต่รู้แล้วก็บ่สามารถที่สิเว้าหยังได้เด้แม่นบ่
เจ้าค่ะ
รู้ก็ได้แต่รู้ซื่อไปบอกไผไผสิเชื่อแม่นบ่
<chuckles>
รู้ก็ได้แต่รู้แต่ไปพูดให้ฟังใครจะเชื่อแม่นบ่
เจ้าค่ะปู่
มีแต่เขาว่าสิว่าเป็นบ้าอันตัวแม่นบ่แต่มันเป็นไปได้อันนี้ความฝัน
<chuckles> เจ้าค่ะ
เห็นเงาของอนาคต บางคนรู้จักหมดนะว่าจะเกิดอะไรขึ้น 4-5 วันข้างหน้าหรือว่าอาทิตย์หนึ่งข้างหน้านี่
เจ้าค่ะ
มันเห็นไปหมดแล้วนะ บางคนเป็น 2-3 ปี 4-5 ปีรู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น อย่างเช่นพระสงฆ์องค์เจ้าที่ท่านปฏิบัติภาวนาดีๆอานาปานสติ ดูลมหายใจเข้าดูลมหายใจออกพิจารณาลม หายใจเข้ายาวรู้ว่ายาวหายใจออกยาวรู้ว่ายาวหายใจเข้าสั้นรู้ว่าสั้นหายใจออกสั้นรู้ว่าสั้นพิจารณาลมหายใจกำหนดรู้มีสติรู้เท่าทันในอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดของตนเองเรียกว่านั่งกรรมฐานภาวนานะ
เจ้าค่ะ
ภาวนาก็คือพัฒนาดวงจิตดวงใจของตนเองนะ เมื่อจิตท่านยิ่งสงบ แล้วท่านจำวัดนอนลงนะนอนฝันไปเห็นหมดเลยนะ เข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
บางทีเป็นสถานที่แห้งแล้ง โคกหินแห่นะ หน่อยบ่หลายตายบ่หมดเพิ่นว่าให้ไปอยู่วัดบ้านซะอย่ามาอยู่วัดป่าความหมาย
<chuckles> เจ้าค่ะ
เพราะว่ามันบ่มีน้ำขี้กระเดียนก็อยู่บ่ได้เพิ่นว่ามันเป็นโคกหินแห่ปลูกต้นไม้ต้นไม้ยังบ่อยากขึ้นเลย
เจ้าค่ะ
จังไดนั่งกรรมฐานไปเนาะ อันนี้นั่งหลับด้วยนี่ นั่งหลับเห็นตาน้ำแตกขึ้นไหม ก็เลยให้เขาเจ้ามาเจาะบาดาลไปเจาะหลายหม่องแล้วบ่ได้นะ ตอนนี้เนื้อที่เป็นพันไร่แล้วมั้งตอนนี้
เจ้าค่ะ
โอ้ยงามได้ไปใส่น้ำอยู่หม่องนั้นหมดเดี๋ยวนี้ ก็ออกจาก ภาวนาของเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นเห็นเข้าใจบ่
เจ้าค่ะ
ออกจากการปฏิบัติการภาวนาของเพิ่นล่ะเข้าใจบ่
เจ้าค่ะ
นี่รู้ล่วงหน้าเห็นเลย แล้วก็เห็นด้วยว่าคนจะมานุ่งขาวห่มขาวมาปฏิบัติธรรมหลายพันหลายหมื่นคนก็เป็นจริงแล้วทุกวันนี้ เห็นในความฝันนะ
เจ้าค่ะ
ที่เกิดจากการภาวนานะมันเป็นไม่ได้นะ บางคนก็ไม่ได้ว่านั่งสมาธิภาวนานะในขณะที่นอนไปน่ะนะ เข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
นอนไปแล้วจิตมันนิ่งเข้าใจไหม จิตไม่ฟุ้งซ่านจิตไม่ส่ายแส่วันนั้นจิตเป็นสมาธิ ถ้าคนมีสมาธิมากๆมันจะนอนหลับได้ไวเด้ ถ้าคน มีสติมากๆจะนอนไม่ค่อยหลับเด้
เจ้าค่ะ
ถ้าเรานั่งสมาธิหรือว่านอนสมาธิเราถ้าเราดูลมหายใจเบาๆเอาความรู้สึกไว้ตรงหน้าอกนี่ตรงหัวใจเรานี่ ไม่นานก็หลับได้ไว ถ้าเราหายใจหยาบๆเอาความรู้สึกไว้บนหน้าผากหรือว่าบนหัวมันจะนอนไม่ค่อยหลับเพราะว่ามีสติดูลมตลอด
เจ้าค่ะ
เข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
สติมากก็ไม่ดีนะบางทีมันนอนไม่หลับ คิดนู่นคิดนั่นคิดนี่ฟุ้งซ่าน
<chuckles>
บางทีเห็นเงาของอดีตก็มีเด้ มีโยมคนหนึ่งลูกศิษย์อาตมานะ
เจ้าค่ะ
แกทำนั่งสมาธิอานาปานสตินี่แหละแกฝันไปว่างั้นฝันเป็นเรื่องเป็นราว
<chuckles>
ฝันว่า เป็นทหารนี่แหละ ฝันว่าเป็นทหาร เป็นทหารแล้วก็มีเมียคนหนึ่งแล้วก็อุ้มลูก หนีภัยสงคราม
เจ้าค่ะ
อุ้มลูกหนีภัยสงครามเรามาบอกสู่อาตมาฟังเด้ จังนั้นก็เป็น
<chuckles>
บางคนเป็นผู้หญิงแต่ว่าฝันว่าตัวเองเป็นผู้ชายก็มี บางคนฝันว่าตัวเองเป็นโสเภณีก็มีเด้
เจ้าค่ะ
อันที่เจ้าบอกทุกฟัง
เจ้าค่ะปู่
จำได้ปะ
จำได้เจ้าค่ะ
นั่นนะเป็นผู้หญิงที่มีค่าตัวสูงนะผู้หญิงที่สวยงามในสมัยนั้นนะ
<chuckles>
ผู้ใดก็ต้องการนะ
เจ้าค่ะ
เอาเงินมาแลกนี่ต้องค่าตัวสูงอยู่หรือเด้แม่นปะ
<chuckles>
มันเป็นไปได้ทุกอย่างเลยเดี๋ยวนี้นะ บางเที่ยเหนียว บางเที่ยเขานอนหลับไปนี่นอนด้วยสมาธินี่เขามีสมาธิเขาบ่ได้คิดหยังจิตเขาบ่ได้ฟุ้งซ่านเขาบ่ได้วุ่นวายหยัง มันหลับไปด้วยสมาธินี่หลับไปด้วยสมาธิ บางทีเรา หลับไปด้วยสมาธิแล้ว เรานึกถึงลูกนี่นะลูกกูอยู่จังไดกินจังไดไปจังไดมาจังได เป็นห่วงลูกนะลูกก็ฝันเห็นเฮาเหรอเด้
เจ้าค่ะ
ไปเขาฝันลูกได้เด้น่ะนะ
เจ้าค่ะ
ลูกก็ฝันเห็นเราแล้วนะแม่เจ้าโทรมาหาแม่ขอรถฝันเห็นเจ้าเวมาขึ้นนี่นั่นเห็นบ่
<chuckles>
เพราะว่าแม่มีสมาธิไปเข้าฝันได้นะ
เจ้าค่ะ
มีพระองค์หนึ่ง อันนี้ท่านนั่งสมาธิ
เจ้าค่ะ
ท่านยังไม่นอนเลย เจริญอานาปานสตินี่แหละ ผู้ใดเจริญอานาปานสติดีๆนี่ หน้าตาท่านจะผ่องใส มากเลยนะอาตมาจะบอกเลย
เจ้าค่ะ
ไม่ต้องเปลืองเครื่องสำอางเลย
<chuckles>
เอาจริงๆพูดจริงๆ ทำลมแรงๆนี่อันดับแรก หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้หน้าตาท่านจะผ่องใสมากเลยผู้ใดที่ทำถูกวิธีนี่นะทำไปเรื่อยหน้าตาจะผ่องใสมาก ทีนี้ท่านนั่งกรรมฐานนี่แหละตอนเช้าก่อนที่จะบิณฑบาตเข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
ครูบาอาจารย์รูปนั้นท่านนั่งกรรมฐาน ท่านเล่าให้ฟัง นั่งกรรมฐานแล้วมันมีโยมคนหนึ่งที่ต่อต้านท่านนะเข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
เรียกว่าไม่ศรัทธาในศาสนาแถมยังมาต่อต้านพระสงฆ์องค์เจ้าครูบาอาจารย์อีกไม่เคยใส่บาตรเลยไม่เคยมาวัดเลย
เจ้าค่ะ
ท่านก็นั่งแล้วนึกถึงหน้าโยมคนนั้นท่านก็เทศให้ฟัง นะ
เจ้าค่ะ
เทศเรื่องบาปบุญคุณโทษนู่นนี่นั่นนี่แหละโอ้ยเฒ่าจะแลเกียรติชราแล้วยังไม่ทำบุญสุนทรทานเนาะจะมีเสบียงบุญไปบ่เนาะโลกหลังความตายมันน่ากลัวว่าอย่างนั้นท่านก็เทศสอนไปท่านก็เดินออกบิณฑบาต ผมบ่เคยใส่บาตรเห็นจังไรแพ่แว่ถือกองเขามาใส่บาตรบัดโอ้ยครูบาอาจารย์ตกใจว่ามึงตกใจมันเกิดเป็นไปได้สงสัยโยมคนนั้นจะฝันเห็นพระสงฆ์องค์เจ้ารูปนี้
เจ้าค่ะ
จะฝันว่าท่านบอกให้มาใส่บาตรอะไรประมาณนี้มันเป็นไปได้นะญาติโยม อันนี้ไม่ได้อุตริในการพูดนะ
เจ้าค่ะ
ทุกวันนี้พูดอะไรออกไปถ้าพูดความจริงมันก็ว่าอุตริ
<laughs>
เข้าใจบ่
เจ้าค่ะ
มันก็หาว่านู่นว่านั่นว่านี่แม่นบ่ แนวบ่เห็นหูบ่เห็นเนาะบ่ปฏิบัติลองเบิ่งเนาะ แม่นบ่
เจ้าค่ะ
มันเห็นบ่คือการปฏิบัติผู้ลางคนก็บ่เห็นดอกผู้ลางคนก็มีฤทธิ์มีเดชมีตาทิพย์หูทิพย์ก็มี บางคนก็ได้สติสัมปชัญญะสมบูรณ์ เป็นไปได้ทุกอย่าง แล้วก็มีครูบาอาจารย์นี่แหละ ท่านก็เล่าให้ฟังอีก ท่านก็นั่งกรรมฐานไปท่านก็ฝันท่านนั่งกรรมฐานไป นั่งกรรมฐานพอจิตนิ่งสงบเข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
ท่านก็ระลึกถึงโยมผู้ชายบัดนี้โยมผู้ชาย น่าจะเป็นครูหรอมั้ง หาว่าท่านเป็นบ้าตอนนั้นครูคนนี้หาว่าพระองค์นี้เป็นบ้าไม่มีอะไรพาแต่ญาติโยมสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนาว่ะ ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะเขาไม่มีความศรัทธาในศาสนาในคำสอนเข้าใจไหม
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
หาว่าพระครูบาอาจารย์เป็นบ้า ไม่มีอะไรวันๆมีแต่พาญาติโยมนั่งสมาธิบ่ได้เวียกได้งานนะ มีแต่พาญาติโยมสวดมนต์มีแต่พาญาติโยมจำศีลภาวนานะ เราจมนะ
เจ้าค่ะ
ทีนี้พระครูบาอาจารย์รูปนี้ก็เลยนึกสงสาร นั่งสมาธิจิตสงบไปแล้ว ระลึกนึกถึงเห็นชายคนนี้นะคนที่พูดนี่นะที่เป็นครูนะ
เจ้าค่ะ
แล้วก็ครูบาอาจารย์ท่านก็สอนทำนะในความฝันโอ้ยเจ้าคือบ่ฮู้จักบาปบุญคุณโทษแท้เนาะคือบ่กินบ่ทานแท้เนาะจังซี่นะ
เจ้าค่ะ
ทำไมไม่ทำบุญสุนทรทานน้อยวะท่าน อายุก็เฒ่าจะแลเกียรติชราแล้ววะท่านอีบุญก็ตายแล้ววะท่าน โอ้ย จังไดเนาะ ตื่นเช้าขึ้นมาโพ่แพ่แว่มาวัดเลยบัดทีนี้โยมพอออกผู้นั้นนะผู้ที่เป็นครูนะผู้ที่ดูถูกพระสงฆ์องค์พระเจ้าครูบาอาจารย์นะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อาจารย์ว่าซั่น ไม่ยังล่ะพ่อออกว่าซั่นเราบ่เคยมาวัดจักเทื่อผมเลยฝันเห็นอาจารย์ว่าซั่น ห่วยฝันเห็นอีหลีบ่ฝันเห็นอีหลีเหรอฝันเห็นอาจารย์ไปในความฝันผมเหรอจังว่าผมได้มามื้อนี้ แกก็มาทำบุญในวันนั้นวันเดียวล่ะ แกก็อายุมากแล้วไม่นานแกก็ตายยังมีบุญอยู่หน่อยนึงอยู่
เจ้าค่ะ
เราว่าครูบาอาจารย์องค์นั้นบ้าเราก็บ้าของเราคือกันละบ้าในความคิดของเราที่เป็นมิจฉาทิฏฐินะ บ้า ในความโง่ของเราในความมืดบอดของเรานะ กัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมเข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
มันเป็นไปได้ สมาธิอานาปานสตินี่ ที่อาตมาจะเล่าอันหนึ่งให้ฟังล่ะวิธีการนั่งเอาหวยนะมันมี อันนี้เกิดจากอาตมาทำเอง พอจิตสงบนิ่งแล้วให้อธิษฐานอะไรอะไร เดี๋ยวจะพูดไปมันจะยาวคลิปนี้นะ
เจ้าค่ะ
เด้อ
เจ้าค่ะ
จะได้อัดอยู่ในเนาะ
เจ้าค่ะปู่
มันสิยาว เดี๋ยวสิเอาไว้บอกสู่ฟังดอก ให้ได้อารมณ์ทำเกิดแล้วกันนะทำมาที่จัดสรรเองเข้าใจปะ
เจ้าค่ะ
เปลี่ยนไปได้ทุกอย่างอันนี้ฝันดีนะนี่ ที่ฝันเห็นหลวงปู่พรหมปัญโยอาตมาถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเป็นวาสนาของอาตมาเป็นสิริเป็นมงคลของอาตมาเด้ เพราะว่าอาตมานับถือหลวงปู่หงพรหมปัญโยมากเด้
ค่ะ เจ้าค่ะ
สายพระโพธิสัตว์ สายฤทธิ์สายเดชท่านมีฤทธิ์นะ หลวงปู่หงพรหมปัญโยนี่ เขาจะเอาไปท่วงน้ำ ได้ยินปะ
เจ้าค่ะ
สมัยนั้นพวก โจรผู้ร้าย เอาหลวงปู่หงใส่กรง แล้วก็ไปท่วงน้ำ
เจ้าค่ะ
ท่วงน้ำนะ เอาไปท่วงน้ำจมน้ำเลยหลายมือ หลวงปู่ก็ยังอยู่คือเก่าอยู่
<chuckles> เจ้าค่ะ
ดึงกรงขึ้นมาก็เลย เอาใส่กรงนะ
เจ้าค่ะ
แล้วก็ท่วงน้ำลงไปบัดนี้ยกกรงเล็กขึ้นมาหลวงปู่ยังอยู่คือเก่าอยู่ผ้าก็ยังไม่เปียกเลย นั่งเคี้ยวหมากเลยผ้าก็ไม่เปียกเลย
เจ้าค่ะ <chuckles>
เขาก็เลยศรัทธาหลวงปู่เด้ ท่านก็ไม่ได้ว่าท่านแสดงที่ท่านแสดงเดชเด้ ตามประวัติของท่านนะที่ได้ยินมาถ้าพูดผิดอย่าให้บาปท่านก็ว่าครูบาอาจารย์เทวดาช่วยท่านว่า
เจ้าค่ะ
นั่นแหละเพิ่นมีแต่วางสัน <coughs> หลวงปู่หงพรหมปัญโย แถวแถวเขมรนี่ ศรัทธาท่านมากเลย ลูกระเบิดตกลงมานี่ไม่มีแตก หมู่บ้านสมัยก่อนหมู่บ้านแถวแถว นั่นลูกระเบิดที่ตกลงมาย่ำขึ้นนะ
เจ้าค่ะ
ขันผู้ใดมาอยู่ใกล้บริเวณนั่นหลวงปู่หงได้ไปอยู่บริเวณหมู่บ้านนั่นลูกระเบิดบ่แตกตกลงมากับบ่แตกครับ
เจ้าค่ะ
โอ้ยให้ว่าพระเจ้าสร้างกระต๊อบให้เพิ่นอยู่กุฏิหลังหน่อยๆนะดินแถวๆนั่นเขาจะเอาไปเฮ็ดม้วนสารเฮ็ดของดีหมดเอาไปเฮ็ดลูกอมก้อนน้อยๆหมดน่ะ
<chuckles> เจ้าค่ะ
ด้วยความศรัทธาหลวงปู่ อันนี้ฝันดี ก็จะถามมาแต่เล็กตั้งหวยแล้วล่ะฝันก็เด้หมายถึงว่าฝันเป็นสิริมงคลเฉยๆ
<chuckles> เจ้าค่ะปู่
ฝันเห็นหลวงปู่หงนะหรือว่าสิแปลบ่
<chuckles>
แปลก็จะสิแปลได้แล้วเนาะ
เจ้าค่ะ
ฝันดีอยากเล่าให้ฟัง คาถาหลวงปู่หงพรหมปัญโยก็ไม่ใช่ธรรมดาเด้เดี๋ยวจะพูดให้ฟังมีอยู่คาถาเต็มสูตรเลย อยู่กับอาตมานี่แหละ
เจ้าค่ะปู่
อาตมาก็ชอบฝันเห็นครูบาอาจารย์บ่อยๆนะ หลายครูบาอาจารย์ใหญ่ๆนะที่อาตมาฝันเห็น ฝันว่าท่านมาแต่ก่อนก็ฝันว่าหลวงปู่หงมาเป่าหัวให้อาตมานี่
เจ้าค่ะ
สวดมนต์เป็นคาถาเป็นภาษาเขมรหรือมั้ง
เจ้าค่ะ
สวดแล้วท่านก็เป่าให้ สวดแล้วท่านก็เป่าศีรษะให้อาตมาในความฝันตอนนั้นนะ
เจ้าค่ะ
เมื่อหลายปีแล้วสวดแล้วท่านก็เป่าศีรษะให้อาตมาสวดสวดสวดเป่าศีรษะให้อาตมา ไม่นาน ไม่กี่วันท่านก็มรณภาพ ท่านมรณภาพปี57บ้าง
เจ้าค่ะ
ถ้าจำไม่ผิดท่านเกิดวันที่5ท่านเกิดวันที่5 เมษาบ้าง มรณภาพวันที่5 เมษาบ่ แม่นบ่ นี่แหละ ถ้าจำผิดจะให้บาปเด้อ
เจ้าค่ะ
กลัวบาปที่สุดถ้ากลัวบาปกลัวกรรมอย่าทำชั่วจะหมองมัวหม่นไหมไปเมืองผีจงเลือกทำแต่กรรมที่ดีๆจะได้มีความสุขพ้นทุกภัยเอาละก็
สาธุค่ะ กราบขอบพระคุณปู่ที่เมตตาเจ้าค่ะ ขอบพระคุณท่านผู้ชม FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องมะลิ CHANNEL ด้วยนะคะสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกท่านนะคะ